สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube นะครับช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สำหรับเช้านี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แต่เช้านะครับเราก็ได้ทำการเอารถลงมา เจาะสะดือน้ำนะครับ เพราะว่า ข่าว นะครับว่าฝนจะตกนะครับพยากรณ์อากาศนะครับก็เลย ตื่นแต่เช้ามาก็ ทำการเอารถลงมานะครับที่ชั้นใต้นะครับ เพื่อที่จะเจาะสะดือน้ำนะครับ ทุกๆงานของเรานะครับจะเจาะสะดือน้ำให้ทุก ทุกงานนะครับที่เรารับงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับเราจะทำการเจาะทุกๆทุกๆงานของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ นะครับมาดูมาชมกันนะครับ ทุกๆงานทุกๆที่นะครับก็จะทำการเจาะสะดือน้ำนะครับ ให้นะครับ นี่นะครับลงไป ชั้นสามนะครับ ลงไปชั้นสามตอนนี้ผมอยู่ที่เบิม ด้านล่างชั้นสองด้านล่างนะครับ นี่ครับ ชั้นบนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะครับที่เอารถลงไปแล้วนะครับ นี่ครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปชมที่ผมกำลังเจาะนะครับลงไปแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับทุกๆงานนะครับ ทุกๆงานของเรานะครับจะทำการเจาะสะดือน้ำให้ ทุกๆนะครับ ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับ ใช้ประโยชน์ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ครับเอารถลงไปนะครับ นี่ครับชั้น สามที่เราลงมานะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับใช้ประโยชน์ได้สูงสุด นะครับ นี่เราทำการเจาะแล้วนะครับ ชั้นแรกจะเป็นชั้นดินเหนียวนะครับ ที่เราเจาะลงไปนะครับ เป็นชั้นดินเหนียว นี่ครับชั้นดินเหนียวนะครับชั้น ต่อไปก็จะเป็นชั้น นะครับ ดินทรายแป้งนะครับลงไปอีกนะครับจะเป็นทรายร่วนนะครับ นี่ครับน้ำก็ เริ่มออกแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ออกออกออกดีมากด้วยนะครับ เป็นทรายร่วนนะครับ ข้างล่างนะครับ ล่างที่ ใต้น้ำอีกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับ ดินเหนียวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คือจะเป็นชั้นตรงนี้ เป็นชั้นนะครับ เป็นชั้นทรายนะครับ ชั้นที่น้ำออกมานะครับ ชั้นล่างจะเป็นดินเหนียวสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะดินที่เก็บอุ้มน้ำเก็บน้ำได้ดีนะครับ ไม่ ถ้ามีน้ำเก็บจะไม่แห้งแน่นอนนะครับ แต่ถ้า ข้างบนด้านโน้นนะครับนี่ ด้านโน้นน่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเก็บได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นชั้นดินที่ ซับน้ำนะครับ ดูแล้วนะครับ ดูดน้ำนะครับ ที่รากต้นไม้อะไรจะ นั่นได้นะครับ ดึงดูดได้นะครับ นี่นะครับ เป็นดินที่ นะครับนี่ ดินเหนียวสมลูกรัง นะครับ เป็นดินที่ เก็บกักน้ำได้ดีนะครับ เท่ากับเรา ฉาบปูนเลยนะครับนี่ ดินน้ำไม่มีซึมออกนะครับ ถ้ามีน้ำก็จะอยู่ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ นี่ครับก็จะเป็นดินทรายลักษณะแบบนี้นะครับ ทรายนี้ก็เป็นลักษณะทราย อุ้มน้ำเหมือนกันนะครับ ทรายอุ้มน้ำ ทรายตัวนี้เป็นทรายอุ้มน้ำนะครับ เก็บ เก็บน้ำไว้ใต้ดินได้เช่นกันนะครับ เป็นทรายอุ้มน้ำนะครับ ชั้นทรายอุ้มน้ำนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนที่ขุดลงไปนะครับ จะเป็น เฉพาะเลยนะครับ เฉพาะทรายเป็นเป็นผืนเลยนะครับ ความหนาช่วงที่ ระหว่างดินเหนียวกับ ดินทรายนะครับ ความหนา ความหนาก็อยู่ที่หนึ่งเมตร สองเมตรนะครับสองเมตรนะครับ ประมาณสองเมตรระหว่าง ชั้นทรายนะครับ มีนะครับ เหนียวนะครับ ทรายทรายร่วนนะครับ แล้วก็เหนียวอีกนะครับ นี่น้ำออกกลบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมขุดนะครับ เป็น ดินเหนียวสีเหลืองเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับคือเป็นทรายอุ้มน้ำนะครับ นี่ครับน้ำออกมาเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยว เจาะอีก หลุมหนึ่งก็จะเปิดทางให้เปิดอากาศนะครับ ก็จะออกดีมากกว่านี้นะครับ ก็ฝากผลงานติดตามชมผลงาน ขวัญใจโคกหนองนาด้วยนะครับ เสี่ยเษมรถขุด นะครับ ทุกๆที่นะครับ ทุกๆที่นะครับ ทางเราจะเจาะสะดือน้ำให้ทุกๆ อ่า ทุกๆพื้นที่ที่เราทำนะครับ ทุกลูกค้านะครับ เราเน้นเราเน้นเจาะให้นะครับ เราเน้นเจาะให้ เราเน้นเจาะให้เพื่อที่จะทำประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ ผลงานของเราครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ ขอขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับที่ ให้กำลังใจและติดตามผลงานของเรานะครับ สวัสดีครับ